สวัสดีครับ พบกับผมช่อง PoTaeSummer นะครับ รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องความบันเทิงนะครับผม ที่สำคัญนะครับทุกท่านขอความกรุณาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างผลงานดีๆต่อไปนะครับ ส่วนเนื้อหาของวันนี้จะเป็นอะไรนั้น มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ประวัติความเป็นมาของแก่งคุดคู้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย มีบรรดาเหล่านักท่องเที่ยวและผู้คนที่มาอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ เป็นจำนวนมาก ทุกคนสามารถมาเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศบริเวณโดยรอบ นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ ภายในแก่งคุดคู้แห่งนี้นะครับ มีร้านอาหาร มีของฝาก เช่น มะพร้าวแก้ว ซึ่งเป็นของฝากขึ้นชื่อของอำเภอเชียงคานสำหรับติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านได้อีกด้วย ซึ่งแก่งกุดคู้มีระยะทางห่างจากถนนเชียงคานประมาณ 5-6 กิโลเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นอีกจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาด เมื่อท่านมาถึงเมืองเลย ในส่วนของเนื้อหาต่อไปนี้ครับจะเป็นเนื้อหาเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับแก่งกุดคู้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่านานมาแล้วมีนายพรานป่าคนหนึ่งชื่อ จึงขึงดั้งแดง มีรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสัน มีฝีมือในการล่าสัตว์ วันหนึ่งนายพรานท่านนี้นะครับ ได้ตามล่าควายตัวหนึ่งจากหลวงพระบาง ซึ่งควายตัวนี้นะครับ ได้ให้มูลเป็นเงินนั่นเอง พอมาถึงริมน้ำโขงเห็นควายเงินกินน้ำอยู่ นายพรานจึงดักซุ่มยิง แต่เผอิญว่าพอดีมีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมา ควายเงินตัวนั้นจึงตกใจ ตื่นเตลิดขึ้นไปภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งต่อมาภูเขาลูกนี้จึงชื่อว่าภูควายเงิน นายพรานเลยยิงไปถูกเขาอีกลูกจนพังทลายไปครึ่งหนึ่ง กลายเป็นผาสูงชันที่ชาวบ้านเรียกว่าภูผาแปง นายพรานโกรธมากที่คนแล่นเรือผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุทำให้ควายเงินหนีไป จึงกลั่นแกล้งด้วยการขนหินมาขวางกั้นลำน้ำโขงไม่ให้นักเรือผ่านไปได้ นายพรานเกือบจะทำสำเร็จ ต่อมาก็ได้มีสามเณรรูปหนึ่งเข้ามาเห็นดังนั้น จึงออกอุบายหลอกให้นายพรานนำไม้เฮี้ย ซึ่งเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง นำมาใช้ผ่าซีกหาบหินแทง เมื่อนำไม้เฮี้ยมาผ่าแล้วจะเป็นสันคมกริบ เมื่อนายพรานใช้หาบหินนั้นก็เกิดบาดคอนอนตายคุดคู้อยู่ที่ริมโขงนั่นเอง แก่งหินนั้นจึงเรียกว่าแก่งคุดคู้ เป็นผลมาจากที่นายพรานนำหินมาขวาง ทำให้กลางน้ำโขงหลายแห่ง มีชื่อเรียกต่างๆกัน เช่น แก่งฟ้าแก่งจันเป็นต้น แก่งเหล่านั้นแม้จะเป็นอุปสรรคต่อทางเดินในลำน้ำโขงมาแต่โบราณ แต่ก็เป็นบริเวณที่มีปลาเข้ามาอาศัยซุกซุมเป็นจำนวนมาก สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมความงามของแก่งคุดคู้ สามารถเข้ามาถึงบริเวณแก่งคุดคู้ ซึ่งมีที่จอดรถรองรับได้พอประมาณนะครับผม สำหรับความรู้สึกที่ได้ไป ครั้งแรกนี้บอกได้เลยว่า พอไปถึงที่นั่นนี่คือบรรยากาศน่าเที่ยวมากๆเลยครับ โดยเฉพาะตรงส่วนที่เป็นบริเวณแก่งคุดคู้นะครับ ถ้าทุกท่านได้เห็นในวิดีโอนะมันจะมีลักษณะเหมือนมีหิน เกาะกลางน้ำนั่นเองนะครับผม แล้วตรงบริเวณนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเดินเรือสักเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งทุกคนสามารถนั่งเรือจากแก่งคุดคู้ไปที่ ตรงบริเวณ ถนนคนเดินเชียงคานได้เลยนะครับผม ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยนั่งเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่าในวันนั้นนี่ผมไป3สถานที่ด้วยกัน โดยผมเริ่มจากไปที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินก่อน จากนั้นก็มาที่แก่งคุดคู้ แล้วจากนั้นก็ไป ภูทอ ซึ่งไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกไหม ถ้าเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับผม
我真的睡着了。
อันนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านลองไปด้วยตัวเองนะครับ ลองไปชมความงามบรรยากาศของอำเภอเชียงคาน รับรองได้เลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ